ทรงฟิตนะคะรูปม้ามัสแตงสีส้มพื้น background เป็นสีดำด้านนะคะตัดกับตัวสีรถทำออกมาได้ลงตัวมากเลยค่ะสำหรับสกู๊ปทรงฟิตอันนี้ก็พี่เขาก็เสริมความหล่อนะคะพร้อมกับกระจังหน้านะคะเปลี่ยนใหม่เป็นค่ะเพิ่มความปลอดภัยโดยการเสริมกันแคร้งนะคะกันกระแทกให้อีกด้วยสีแดงๆเด่นๆแบบนี้ที่อยู่ใต้ท้องรถแบบนี้เลยเพิ่มจากการยกสูงไปอีก2นิ้วนะคะติดในส่วนของตัวปีกนกของโย่งนะคะให้ไปด้วยนะคะสำหรับปีกนกปรับอง
ดุดันไม่เกรงใจใคร The Next Generation Ford Ranger Raptor.
สวัสดีค่ะ จะเจอกับซีโบอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้ซีโบก็จะพาพี่ๆทุกคนมาชมรถแต่งหล่อที่อยู่ด้านหลังกันอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันว่ารถคันนี้เพิ่มออปชันอะไรบ้างถึงได้หล่อขนาดนี้ค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น XLT ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 944,000 บาทนะคะ ซึ่งเพิ่มความหล่อเป็นนี่ค่ะ สกู๊ปทรงฟิตนะคะ รูปม้ามัสแตงสีส้มพื้น background เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีรถทำออกมาได้ลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับสกู๊ปทรงฟิต อันนี้ก็พี่เขาก็เสริมความหล่อนะคะ พร้อมกับกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นรุ่น Raptor V6 นะคะ เป็นตัวหนังสือ FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยคลิปสีส้มพาสเทลสีสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้และเพิ่มความแข็งแรงความบึกบึนด้วยกันชนหน้าจาก Hamer นะคะสำหรับรถกันชนตัวนี้ก็เพิ่มในส่วนของห่วงลากจูงให้ถึง 2 จุดเลยค่ะ และด้านล่างค่ะ เพิ่มความปลอดภัยโดยการเสริมกันแข้งนะคะ กันกระแทกให้อีกด้วยสีแดงๆเด่นๆแบบนี้ที่อยู่ใต้ท้องรถนะคะ ก็ทำให้การเสริมหล่อก็สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังด้านข้างกันนะคะ ก็สำหรับด้านข้างก็นี่ค่ะล้อแม็กใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะคะ เป็นล้อ oversize จาก Cosmic นะคะ ขนาดล้อของเขาอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 นะคะล้อแม็กความกว้างอยู่ที่ 20 นะคะ เป็นของแวมไพร์นั่นเองค่ะ สีดำดุๆแบบนี้เลย เพิ่มจากการยกสูงไปอีก 2 นิ้วนะคะ ติดในส่วนของตัวปีกนกของโย่งนะคะ ให้ไปด้วยนะคะสำหรับปีกนกปรับองศาเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่แล้วก็ลดการกินหน้ายางในอนาคตด้วย และจุดไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นในส่วนของ sub tank ปรับ 8 ระดับด้วยของ Profender เรียกได้ว่ารถคันนี้นะคะ สมรรถนะในการขับขี่ดีเยี่ยมมากๆ แล้วก็หล่อเท่กันด้วยนะคะ ด้านข้างติดไปให้เลยค่ะสำหรับ บันไดข้างนะคะจาก Hamer เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนตัวบันไดข้างมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ก็สนใจก็เลือกแบบได้นะคะ และพร้อมกับ roll bar นะคะ เป็นของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นี่ Hamer ยกชุดเลยนะคะ หล่อๆเท่ๆกันแบบนี้ไปเลยค่ะ ครอบไฟท้ายก็ใส่ไปให้ด้วย พร้อมแผ่นแปะ ท้ายกระบะก็เปลี่ยนไปให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้เช่นเดียวกันค่ะรับกับตัวด้านหน้ากระจังหน้าเป็นตัดสีส้มนั่นเองค่ะ FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้ เว้นในส่วนของกล้องมองท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger ก็แปะไปให้ด้วยเป็นสีดำด้านนั่นเอง และก็กันชนจาก Hamer นะคะดุๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจก็ทักแชทกันมาได้ค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันเลยนะคะ ว่าจะหล่อเท่แบบนี้พี่ๆชอบกันไหมนะคะ ถ้าชอบก็ทักแชทกันเข้ามาเลยค่ะ ติดต่อสอบถามซีโบได้มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับซีโบก็ประจำอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะการออกรถยื่นไฟแนนซ์บอกเลยว่ารวดเร็วทันใจทำงานแบบมืออาชีพด้วยนะคะสำหรับ Ford เกษตรนวมินทร์ของเราก็ได้รับความยอมรับด้วยยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะ รับรองเลยว่าพี่ๆไม่ผิดหวังแน่ๆที่ออกรถจาก Ford เกษตรนวมินทร์ของเราถูกใจอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของซีโบแล้วยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามเพจของซีโบด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ